ากฏว่าวันนี้เนี่ยสสพลังประชารัฐเนี่ยเขาก็ออกมายืนยันนะน้องม้วย
ค่ะคุณไผ่ลิกบอกเลยค่ะยืนยันเลยบอกว่าการที่ทางด้านพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรเนี่ยหรือแม้กระทั่งเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสเองก็ตามหรือว่าสสเองก็ตามลงพื้นที่แยกย้ายกันลงพื้นที่กันไปเนี่ยนะคะคือตอนนี้เนี่ยเพื่อต้องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องเพื่อดูว่าตรงไหนมีปัญหาประชาชนได้รับความเดือดร้อนนั้นเน้นในเรื่องของการดูแลตรงนี้ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันเรื่องของการยุบสภาก็ยังไม่มีไม่ได้เป็นเรื่องของการเลือกตั้งด้วยนะคะคือตอนนี้ต้องดูแลเดินหน้าแก้ปัญหาทั้งโควิด -19 แก้ปัญหาน้ำท่วมก่อนแล้วเรื่องอื่นค่อยตามมาทีหลังณตอนนี้ทางด้านของท่านนายกแล้วก็พลเอกประวิตรเนี่ยก็ต้องการให้สสทำงานช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่
เช่นเดียวกับทางด้านคุณวิรัต รัตนเศรษฐ์นะสสบัญชีรายชื่อแล้วก็รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่าการที่พรุ่งนี้เนี่ยทางด้านลุงป้อมนั้นจะไปพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะครับก็บอกว่าตัวเองก็จะไป ตัวเองไปด้วยมีสสจากโคราชอีกหลายคนก็จะไปสสหลายคนเนี่ยนะที่ไม่ติดภาระที่ไปภารกิจที่ไปช่วยเหลือประชาชนจากภัยน้ำท่วมนั้นก็ไปร่วมคณะด้วยไม่แปลกที่สสนั้นเนี่ยจะไปติดตามหัวหน้าพรรค
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ที่หัวหน้าพรรคลงพื้นที่นะฮะ นี่ยืนยันไม่มีอะไรฮะ
ค่ะ อีกคนหนึ่งที่บอกว่ายืนยันเหมือนกันเลยว่า2ป.ไม่มีอะไรก็คือคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะคะก็บอกว่าคือณตอนนี้เองเนี่ยความสัมพันธ์ของพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเนี่ยนะคะไม่มีปัญหาอะไรกันเป็นเรื่องที่คนอื่นเนี่ยเขามองมามากกว่าของจริงไม่มีอะไรแต่เอาล่ะคงไปห้ามอะไรใครไม่ได้อยู่ที่คนมองเมื่อถึงเวลาก็จะไม่มีอะไรขัดแย้งกันถึงจะไปบอกว่าไม่มีอะไรขัดแย้งคนก็จะไปมองแบบนั้นก็ตามถึงตอนนี้เนี่ยให้ดูนะให้ดูว่าทุกคนทำงานเพื่อประโยชน์ชาติบ้านเมืองมีปัญหาการไม่มีประโยชน์ไม่มีปัญหากันหรอกนี่ยืนยันอีกหนึ่งเสียงค่ะ
ใช่ครับ